โอ้ออปติมัส ผมกลับมาอยู่ในด่านนี้เหมือนเดิม อันนี้น่าจะเป็น part สองถอยดิเพื่อน มันก็คือเขาวงกตเดิมแหละ มันก็คือเขาวงกตเดิมแต่ว่า แค่ไม่มีไฟเราต้องใช้ไฟฉาย เอ้า ตายเกิด หมดตาผมงง โคตร โคตรแกล้งเลยโคตรแกล้งบอทเลยอะ เฟรดดี้ฟาสเบร์เฟรดดี้ฟาสเบร์ โอ้โอ้เฟรดดี้ฟาสเบร์ โอเค ผมจะเล่นแบบไม่มีไฟฉาย เพราะผมตออึเนาะ ปึ้ง เพื่อน นายดูเราซะด้วยว่าเราโหดขนาดไหน ใจเกเร มีลูกบอลยักษ์ โอ้ โอ้ละน้องแก่จะออกจากป่าโอ้บาลาเสียงคนคงชนะ เพิ่มเพิ่มเขาเทพธิดา เขาเทนางฟ้า แต่เองได้กินลำแสงพิฆาตดวงตา ผมทำคลิปอยู่ ออปติมัสเพื่อน เอ็งไปก่อนเลย ไอออปติมัส โอ้ยไอ้หนุ่ม เป็นได้แค่ตัวสำรองเอ้ย คุณอย่าเชื่อแบบนี้ นี่ เราถึงด่านที่เจ็ดแล้วออปติมัส แล้วไม่ต้องสงสัยไม่ตังผมมีอยู่ร้อยหนึ่ง ไปเล่นนอกรอบมา ชิคแหละ เรามาลอง ดูดิมันจะตลกไหม What the fuck โหน่าหาเรื่องเหรอ ฮันแน่ เอ็งคิดว่าเอ็งจะเหลี่ยมข้าได้เหรอ นี่ใช้ท่าเต้นอันใหม่ของสปีกเกอร์แมนบ้างดิ นี่ด้วยพลังของสปีกเกอร์แมน อ่ะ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 อืม ฮันแน่ไม่ส่งฟิกเลยนะเปียกคนละฟอกฟิกแล้วให้ตายเถอะ กูเหรอกูฟูไม่ได้ ฟังนี่เว้ย ฮะแกดิฮะ วันนี้เวที จะ อยู่ในปาร์ตี้กับไฟเออร์หนูไฟไฟเฟียกับไฟเออร์ เข้ามาเป็นผู้ชายไฟแรงกับไฟเออร์ เฮ้ยลืมไปเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ โคตรปัญญาอ่อนเลย แต่ที่ผมงงอย่างนึงคือ ไอคลิปที่ผมตั้งชื่อว่าโปรโมทช่องเพื่อนตัวเอง นั่นแหละคือทำไมถึงมีคนดูเยอะวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแปลกๆนะหนุ่มเฮ้ย โอ้ยแปลกๆแก๊ส แปลกๆอีกตัว เออเอ็งนั่งเฉยๆเอ็งไม่ทำอะไรแบบนั้น โอเบอร์เตอร์เกอร์ แค่นี้แหละ อบตก ไอ้เกย์ ให้โชว์สปีดมาแล้ว รูปรันจีจี จีเจ ที ที เอ ออปติมัสครับ โอ้ ฮะ มาตรงนี้ difficult จะ เหมาะ ไม่ใช่ ไอ้กระจอกไอ้ ผมกลายเป็นลิงเราตัง ผมจะเปิดลิโกลด้วย อันตั้งใหญ่กูได้แค่สิบบาท นานที่เท่าไหร่แล้ววะ คอนเทนต์ ผมทำเพื่อคอนเทนต์ คอนเทนต์คอนเทนต์ อุ้ยคอนเทนต์ พวกเองมันออปติมัสเว้ย ไม่น่าพูดมาดิเลย แล้วก็ไม่น่า กระโดดมามาดิ ท้าทายท้าทายอำนาจ ของเกม มา ฮะไม่มีน้ำแข็งหล่น ตรงนี้แม่งโคตรลื่นอ่ะโอ้ย ออกมาเถอะ ก็นึงนะ ไอตอนผมตกลงไปในน้ำมันมีเสียงด้วย เนี่ย ผมรู้ละเสียงอะไร เสียง ปัสสาวะ ปัสสาวะสีเหลือง โอ้ ออปติมัส หรือว่าอันนั้นจะเป็นปัสสาวะของพวกมันวะแต่แม่งเป็นสีน้ำเงิน เลยใจเกเรอันนั้นไงใจเกเรอะตามใจในเกโตเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แป๊บนึงนะครับแม่ อุ้ย โอเค นับนับนับ โอ้ออปติมัส ออปติมัสออปติมัส ครับ ครับ โอ้ย ผมไปอาบน้ำแป๊บนึง คอนเทนต์ ผมอาบน้ำเสร็จแล้ว โอเค คายเกมสต็อป เรามาเล่นต่อกัน อุ้ย ผมเกือบเหยียบกล้วยตายแล้ว ร้อนแรง จากหนาวเหน็บกลายเป็นร้อนแรง ไอ้นี่หัวมันก็จม อ่า อยากทุกคนคิดว่าผมไม่มีไมค์เปลี่ยนเสียงในคอใช่ไหม ผมมีครับ ผมเกือบ ตายเพราะไมค์ในคอ
ใส่เสื้อผ้า
เล่นเกมต่อ มันผมหลงทางปะ ผมว่าเขาไม่ลงแล้ว ใช่ผมไม่ได้หลง ทาง ฮะไอ้นั่นโง่เกินไป อาจิจูวะฮะตอตอเออตอตอเออตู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  ลองทานนี่หน่อย เคยเคยใช้ไปแล้ว ไฟไฟเราแตะแต่ ผมกลัวมีลิกโลเว้ย ใน ในสี่เพลงไม่ใช่ดีในฝากเพลงนี้จะมี ตอนผมอัดคลิปนี้เสร็จปุ๊บ ผมจะเปิดลิกโลกอกหู เอ เอ เฟิร์บลม ไม่ต้องไปสนใจหน้าปกโทรศัพท์ผมครับ ไม่รู้แล้ว อินเทอร์เน็ต คอนเทนต์ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน part หน้า